สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้นะครับอยากจะชวนทุกท่านนะครับมาคุยเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยในโลกของธุรกิจนะครับก็คือบางบริษัทนะฮะเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กันนะครับหรือ strategic partner นะครับทำงานร่วมกันมีการลงทุนร่วมกันนะครับคุยกันทุกสัปดาห์นะครับดูเหมือนจะแน่นแฟ้นกันสุดๆแต่พอถึงตอนทำสัญญาครับหรือการเปิดวงเงินซื้อขายกันนะครับอีกฝ่ายนะครับกลับให้เทอมการค้าหรือ trade credit term ฮะแบบเข้มสุดๆนะครับอย่างเช่น ต้องจ่ายเงินก่อนนะครับส่งของทีหลังหรืออาจจะให้ credit term เนี่ยแค่1เดือนนะครับหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าอ้าวเป็น partner กันนะครับทำไมถึงไม่ไว้ใจกันหน่อยล่ะ คำตอบก็คือกลยุทธ์กับเครดิตนะฮะมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับ ความเป็น partner นะครับหมายถึงเรามีเป้าหมายร่วมกันในระยะยาว แต่ credit term นะครับมันคือเรื่องของความไว้ใจทางการเงินที่ต้องพิสูจน์ได้จริงนะครับสองอย่างนี้นะครับจะต้องแยกจากกันชัดเจนนะฮะเพราะว่าการร่วมมือกันเชิงกลยุทธ์นะฮะไม่ได้แปลว่าอีกฝ่ายไม่มีความเสี่ยงทางการเงิน ลองคิดแบบนี้นะครับ บริษัทที่ให้ credit term เข้มนะฮะก็เหมือนกับคนขับรถนะฮะที่คาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลานะครับ เขาไม่ได้กลัวเราหรอกครับแต่เขารู้ว่าอุบัติเหตุทางธุรกิจนะฮะมันเกิดขึ้นได้เสมอ เลยต้องตั้งกติกานะครับให้รัดกุมตั้งแต่ต้น เพื่อที่จะป้องกันความเสียหายถ้าหากมีอะไรผิดพลาด แต่ถ้าหากเป็นบริษัทที่หยวนหยวนกันนะครับเพราะว่าเห็นว่าเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องนะครับก็เหมือนกับคนที่พูดว่าเอาหน้าไม่ต้องคาดเข็มขัดหรอกขับไม่เร็ว ตอนแรกก็อาจจะดูดีนะครับทำงานร่วมกันแบบสบายๆไม่มีระบบนะครับแต่พอวันหนึ่งนะฮะถ้าหากคู่ค้านะครับขาดสภาพคล่องนะครับจ่ายช้าหรือส่งของไม่ครบนะฮะ ปัญหาก็จะตามมานะครับทั้งเงินไม่เข้านะครับกระแสเงินสดสะดุดนะฮะความสัมพันธ์นะครับก็จะเริ่มร้าวสุดท้ายนะครับจากเพื่อนกันก็จะกลายเป็นคู่กรณี อีกมุมหนึ่งนะครับที่หลายคนมองไม่เห็นก็คือคนเจรจาธุรกิจนะครับกับคนที่อนุมัติเทอมการค้าฮะ มักไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ ฝ่ายบริหารนะครับอาจจะพูดว่าไว้ใจกันนะครับแต่ฝ่ายบัญชีหรือการเงินนะฮะอาจจะมาพูดว่าขอตาม policy ก่อนครับ เพราะหน้าที่ของเขาอะฮะก็คือการดูแลความเสี่ยงของบริษัท ต้องใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับกับทุกคู่ค้า เพื่อที่จะให้ตรวจสอบได้ในอนาคตนะครับแล้วก็ป้องกันปัญหาทางบัญชี บางครั้งนะครับเทอมที่เข้มงวดนะฮะไม่ได้เกิดจากความไม่ไว้วางใจ แต่มาจากข้อจำกัดทางนโยบายนะครับ อย่างเช่นถ้าบริษัทเขาอะฮะมีกฎชัดเจนนะครับว่า credit term ฮะให้ไม่เกิน 30 วัน หรือเขาต้องจ่ายค่าวัตถุดิบเป็นเงินสดเลย นะครับเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะให้ credit term ยาวๆได้ แม้ว่าอยากจะช่วยก็ตามนะฮะ ทีนี้นะครับลองมามองกลับกันดูบ้างนะฮะ ถ้าหากเรานะครับเป็นฝั่งที่ได้ credit term เข้มงวดในช่วงแรกอะฮะก็อย่าเพิ่งรู้สึกนะครับว่า พันธมิตรของเราเนี่ยเขาไม่ไว้ใจเรานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอะครับมันคือโอกาสในการพิสูจน์ตัวเราเองนะครับ ถ้าหากเราชำระได้ตรงเวลาทำตามสัญญาได้ดีนะฮะรอบต่อไปนะครับเขาก็จะค่อยๆผ่อนเทอมให้ หรือให้วงเงินในการซื้อสินค้าของเราเพิ่มขึ้น ก็เหมือนเราสะสมในเรื่องของ credit score ของเราฮะ ถ้าหากเราทำได้ดีนะครับเครดิตเราดี ความไว้เนื้อเชื่อใจฮะก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สรุปนะครับการมีเครดิตการค้าที่รัดกุมนะฮะไม่ได้แปลว่าเขาไม่ไว้ใจนะครับ แต่ว่ามันคือการสร้างขอบเขตที่ปลอดภัยให้ทั้งสองฝ่ายครับอยู่ร่วมกันได้นาน เพราะสุดท้ายนะครับ ความไว้วางใจทางธุรกิจอะฮะไม่ได้สร้างจากเฉพาะคำพูดนะครับว่าเรารู้จักกันดีนะฮะแต่มันสร้างมาจากการทำตามข้อตกลงที่ได้ทำกันไว้ได้จริงนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าหากท่านมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากให้ผมมาแชร์อะไรนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance เพื่อไม่พลาดเนื้อหาความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ